คดีเลือกตั้งสวที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ แต่เบื้องหลังพาดหัวข่าว ความจริงคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ก่อนอื่น เนื้อหานี้สรุปจากข้อมูลจริงนะครับ โดยใช้ AI ช่วยสร้างบทสนทนาและเสียงบรรยายให้เข้าใจง่ายขึ้น เรื่องเดียวกันเกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่กลับมีพาดหัวข่าวที่ไปคนละทิศทางเลยทำเอาหลายคนงงไปหมด แล้วตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ เรามาไขข้อข้องใจนี้ไปพร้อมกันครับ ความสับสนทั้งหมดนี้มันมาจากคำกฎหมายสำคัญแค่ 2 คำเท่านั้นเองครับ คำแรกคือ ตรวจคำฟ้อง พูดง่ายๆก็คือศาลแค่ดูว่าเอกสารครบไหม แค่นั้นเลย ส่วนคำที่ 2 รับฟ้อง อันนี้แหละครับ คือสัญญาณว่าคดีได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้ศาลยังไม่ได้รับฟ้องนะครับ ยังอยู่แค่ขั้นแรกเท่านั้น อ่ะแล้วถ้าศาลยังไม่รับฟ้อง แล้วคำสั่งที่ออกมาวันนั้นน่ะ มันคืออะไรล่ะ ศาลไม่ได้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ แต่กลับตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆไปยังกกต เป็นคำถามคมๆถึง 10 ข้อเลยทีเดียว เพื่อขอความชัดเจนเพิ่มเติม อย่างเช่น มีการสอบสวนล่าช้าจริงไหม แล้วเอกสารลับน่ะ มันรั่วไหลออกไปได้ยังไง คำถามพวกนี้แหละครับที่จะบอกได้ว่ากกตทำหน้าที่บกพร่องหรือเปล่า แล้วเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหน เรามาดูไทม์ไลน์สำคัญกันดีกว่าครับ วันที่ 27 มกราคมนี้ คือวันตัดสินครับ ว่าคดีนี้จะได้ไปต่อในศาลหรือเปล่า เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่าพาดหัวข่าวก็เหมือนหน้าปกหนังสือต้องเปิดอ่านข้างในถึงจะรู้เรื่องจริง ดังนั้นเวลาเราอ่านข่าว อย่าเพิ่งเชื่อแค่พาดหัวนะครับ ลองดูรายละเอียดกันก่อน เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้เหมือนกันนะครับว่า การตรวจสอบองค์กรต่างๆ เนี่ยมันมีความท้าทายแค่ไหน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ